<laughs> มาลุ้นกันเด้อเอื้อยเพิ่นสิเอา
มีทอนบ่ แบบนี้เอามาใกล้ๆข่อยนี่โอ้ยบดมึงไปทัวร์มานี่มานี่ ข่อยมานี่ฮะโอ้ยเนาะ
<laughs>
จะซื้อหวยบ่เท่าไรเมื่อวานนี่ เบิดหลายบาทอยู่เลยจะซื้อหรือเปล่า
เลิกเลิกก่อน
นี่เอ้ยหักข่อยประทับใจเราก็เรียกให้ทิปเจ้าพันบาทฝากมาให้ขอบใจนำขอบคุณนำเพิ่นว่าเออประทับใจเฮ็ด
เพิ่นว่าขอบคุณเพิ่นว่า ที่ว่า ต้อนรับเราอย่างดีเนาะมาก็เว้าแบบเว้าดีนำเว้า
แมน แม่ค้านิสัยดีเว้าม่วนเพิ่นว่าแล้วก็จัดกระเซ้าผลไม้งามประทับใจเพิ่นเพิ่นว่าอ่ะใครอยากมาซื้อก็ให้อุดหนุนกับฝากห้านให้เพิ่นแหน่เพิ่นอยู่ทางอเมริกาเอ้ยหาข่อยน่ะน่ะคือเจ้านี่แหละคือข่อย
อืมแม่น เพิ่นก็เลย
อ่ะเพิ่นให้ทิปเจ้าพันหนึ่ง
<laughs>
คุณขอบคุณเพิ่นผู้
ขอบคุณค่ะคนเดียว
พี่ซาร่าแม่นพี่ซาร่าเพิ่น
ขอบคุณพี่ซาร่าค่ะ
ให้เงินเฮงเนาะ จะได้แบบว่าเฮงๆเรื่อยๆกว่าเก่าเด้อ เลขยังบ่ได้จะไปซื้อเลขได้
เพลงเพลงมาได้กับแก
เพิ่นว่าหักแพงกันเนาะเพิ่นว่าคนลาวคนไทยคือพี่คือน้องอะไรเฮามาอยู่นี่เฮาก็อาศัยเพิ่นคือบางคนบางบางคนตลาดรถไฟขอนแก่น อันนี้ก็เป็นรถรถไฟเนาะจากมือสิพาไปบ่าวพอมีไปขี่เนาะ ไปหาพอหักไม่หักอยู่บุรีรัมย์ว่ะลองขี่รถไฟลองเบิ่งดูว่ะ อันมาหาแม่ค้าผู้เก่าอีกแล้วสิว่าเอ้าสองคนนี้มาอีกทำไมเนี่ยป่ะวะ นอสไล
โดย
สองคนนี้มาทำไมอีกเพิ่นว่าซื้อผลไม้ไปแล้วมันเน่าว่าจะมาคืนบ่ป่ะวะ
<laughs> ลองลองว่ามุกดูพี่
อืม อืมผลไม้เน่าเอามาคืนก่อนเด้อดิ
เออเออ ขอคืนได้บ่บอกบ่นอนได้สามมื้อ
อืม อืมยสิดาเขาแล้วบัดนี้ เออเน่าที่เป็นโดนละดิ โอ้พ่อว่าเจ้าขึ้นเอาได้พ่อว่า มันก็เน่าแล้วมันลายมือเลยเนาะพ่อสิปะ พี่น้องเอ้ย แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่แล้วทุกคนจะมาเซอร์ไพรส์แล้วทุกคน ไปเซอร์ไพรส์แม่ค้าเนาะ ให้ทิปเพิ่นเงินนำใจจากพี่ซาร่า เล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเพิ่นดีใจเพิ่นว่าแน่ น้ำใจหักแพงแบ่งปันเพิ่นว่า เอ้ยเอากาแฟกับเพิ่น ฮึบเอาตัว ฉันจะกินเนาะ
มันแล้วเอาไว้นี่ว่าได้ก็กินซื้อไปยังเออไว้หมด
อะไร เจ้าฮะ
มาซื้อมันยากจะข้อ
<laughs> ฉันอยากกินเนาะปะ
โอ้ มาน้องสิซื้อให้
อืม ทำทาไปซื้อเขาต้องเขาต้องถามไปซื้อผลไม้เขาผลไม้
มื้อนี้เอื้อยข่อยงาม โดย เออ
ห้ามไม่ใช่สิ ดาราไม่ดูสละ
มื้อนี้เอื้อยข่อยงามเด้อ
ต้มเนาะพี่น้อง
แต่น้องน่ะใส่บ่ได้ใส่อันนี้มันอันนี้ใส่ได้แต่ชั่วคราวเนาะ เด้อเห็นแล้วก็ดีใจเด้อ
เอาอะไรเพิ่มไหมกันนะ
<laughs> เออ
ใช่ยังก่อนถ่ายคลิปได้อยู่บ่นี่ ถ่ายคลิปแม่ค้าได้อยู่บ่ ถ่ายอย่าอย่าถ่ายกับแม่ค้าแหม แต่ยังเอาสิโปรโมทให้เนาะ เขาตัวไม่สวย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไปยัง
ถ่ายแล้วอันไหนพี่ถ้าเป็น
เราไปเอาคลิป
แมน
อ๋อ
จะมีไลฟ์
ก็คืออะไรข้าเจ้านี่ไรเขาตามมาทวงละวันเคยลงคลิปเจ้านะ
<laughs>
เนาะ เอาเนี่ยพี่น้องมาเนี่ย อ๋อถุงละร้อยจะกิโลนี่ไหมคะ
สองโล
สองกิโลใหม่อยู่บ่
ใหม่จะนิ่มดีสวย
ซื้อไปฝากน้องพิมพ์บ่
เออเว้าจังน้อยก็แซะไอ้โทรมาแล้วเห็นถ่ายเอ้ยจังสิก็ซื้อ <laughs> ซื้อหมากไม้ให้น้องกินแหน่อีกละ เมื่อวานนี่ก็กินเบิดเลยได้นะเอาหมากไม้ไปให้เอื้อยเอ้ย
ทุกคนยุกระตาผลไม้เจ้าขึ้นห้องอันโรงพยาบาลนั่นจนแขนปวดเบ้อ
ไอ้
ไม่มีคนช่วยยก
ไอ้มันจักโลเอื้อย มันจักโลวะ
กระเช้าโอ๊ยถ้ากระเช้าใหญ่กับ เจ็ดแปดโลปุเลยอะ
บ่ อืม
อืม
กระเช้าไม่มันมีกล้วยกล้วยก็ประมาณสามโลอยู่แล้วเฉพาะกล้วยเลืยนะสามโลอยู่แล้ว
อ มโอ้
ปวดแขน
ปวดแขนปวดเบิดเลย
เอาแล้วว่ามีรถอยู่ใช่ปะ
บ่จ้ะ
หาบ่เห็น
น้องก็หิ้วขึ้นคนละสองตะกร้าย่างว่าซั่น
กัน นักแห้งในตัวแปดร้อยนี่ แปดร้อยบาทเนาะ
นะนะ
โดย
จะสิตาย เจ้าขึ้นบอกโรงพยาบาลศรีนครินทร์มันใหญ่สำไร
เพื่อสิจอดรถได้ก็วนสามรอบ บ่เอ้ยมื้อวันหยุดเพิ่นแหน่เนาะคนก็บ่ค่อยมี
หมูกลับบ้านแต่เก่าก็ให้หมูซื้อไปอันนี้โลเท่าไรแปดสิบ
หิ้วสองพี่น้อง
หมักฝรั่งซื้อมันยังบริกินซับ วันนี้ว่าข้าเจ้าเอาไปเอาไปขนาด
มื้อน่ะเอื้อยข้อยว่า
เออ
ว่าว่ามักพุทราเพิ่นว่า
นี่ก็จะแถมหมักพุทราขอดเป็นแถม
เขาเปลือก
บ่แถมหมักร่องกองให้ข่อย เฮ้ยคืนลาย อันนี้โลเท่าไรนี่
มาใหม่
มาพี่น้องไปแซ่บพี่น้อง
มันคืออิหยังอันนี้
องุ่นยังนี่
แม่มด
แม่มุด
แมนค่ะ
โลเท่าใด
ตั้งซื้อกระยานแล้วโลโลสองร้อยแปดสิบ
ป๊า
แรงค้าอยู่ปะ
แม่
อยากลองชิมว่ามันเป็นยังไงไม่ค่อยได้กินค่ะทุกคน
เอาเอาอันนี้น้อง
เลือกให้หนูหน่อย
เอาอันเล็กๆก่อนเลย
เอาบอก
ไม่พ่อเลย
สองโล
หมักไหม้เพิ่นสดแรงแล้ว
โอ้ยอยากกินจะเบิ่งในโตคนเนี่ยกินไปเร็ว แปดสิบบาทแล้วตัวนี้นะนี่นี่
เอาอีกแล้ว
อันน้องพิมพ์กินไปแล้วบอกว่าตัวนี้ก็พิมพ์ไปได้แซ่บ
เบิ่งชิมหน่วยมันก่อนเอื้อยมัน
อันนั้นก็อร่อย
มันหวานบ่
แปดสิบบาทมาใหม่เหมือนกัน
เออเอาลองชิมเบิ่งมันแซ่บบ่
กินทุกคน
อันนี้ไร้เม็ดบ่น่ะ
ไอเม็ด
ชิมหลายๆหน่วยติล่ะเออชิมหลายๆเอ่อรสชาติแหน่
อ่าจะชิม
เราต้องล้างไง
โบราณกระยามันจะปลอดสารพิษ
อืมแซ่บเอาหน่อยอือ เอาหน่อย
โลเท่านี้
อันนี้อันนี้ราคาอันนี้ร้อยเอาร้อยหกสิบบาท
อืม ตรงนี้จ้ะ
เท่ากัน
เอาครึ่งโลก็พอบ่
อันนี้แปดสิบ
อาจจะ แมน
ทุกออกตัวนี้เท่าไหร่
จักบ่รู้
จะซีมึงก่อนจะซีมึงก่อนตัวนี้บอ
แต่มันแซ่บเดะมันกรอบ
ทำไมคุณขึ้นมากินเย็นๆเลย
กรอบนอก
มันหวานแค่มันก็เป็นเบาหวานเลย
เอานี่ก็ได้อันนี้ก็ไรเม็ดคือกัน
รสชาติมันกระบวนต่างกันสองตักให้น้องพิมพ์ เอาไปฝากน้องพิมพ์พอ
ใส่รวมไม่ใส่แยกเลย
รวมเลยกันได้ มันแยกเอาแยกเอาเนาะเพราะว่า
พากันมาไปทำบุญกันเลยแบบว่าพากันมาอุดหนุนผลไม้เจ้า เอาพันโลเลย
เอาให้โล
ป้า
พอดีบอก
ซื้อหลายแท้
คือเป๊ะแท้ เอาเพื่อนน้องสาวเจ้า
โลนึงบอกว่าหอยโลเดียว
เอาใส่รวดเลย
อร่อยโลนึง
เอาให้โลนึง
เอาอร่อย
มาพี่ ป้าเอาบอลำไยพี่น้อง
อืม บ่กินดอกมันหวานโพด
เบาหวานขึ้น อุกได้กินเบาหวานขึ้น อยู่บนเมืองลาวได้
เอาขึ้นมาถึงแค่
มันคืออีหยัง อ๋อ
เขาติดป้ายพิษบ่
อืม
เป็นไง
ถุงละซาว
อันนี้แหละ
อืมมันอันนั้น
โอ้ยออกมันเป็นยังไงพี่น้อง
อยู่บ้านเฮานะ อันนั้นมันสิ
หอมแอปเปิลหน่อย
มันสิออกเปรี้ยวๆหวาน
เนาะ กินเผ็ดแขวเอาไปจำกินกับมัน
ๆไปจำเกลือเนาะ
จำกินกับข้าวคั่วเดี๋ยวนี้ ได้ซื้อยังเอายังอยู่บนสไลด์
จัก
เขาถามสพิมพ์
เห็นแล้วกันบุ
แล้วชียังสพิมพ์จำ ถามมันดู
สแกนนิ้วมือบ่ได้ละบัดในโทรศัพท์ก็ได้
เมื่อนาซื้อเจ้าจะเป็นเรื่องว่าเป็นจะเขาเจ้า เขาซื้อมาแบบที่ดอกดานะ
บ่เอาบ่มื้อนี้มักพุทรา
ขายได้เงินเท่าไหร่เหมือนจากโล
บ่เอื้อย
หลายพัน ฮะ
หลายพันนะ
แสดงว่าแม่ค้านี่ขายดีเนาะ
มาสวยโพด
แต่เก่ามีแต่เพิ่นแพ็กเองกับผัวเพิ่นพี่เนาะ เอื้อยหักคอยผักบอกว่าจะแพ็กสวยเราอ่ะ เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเรียบร้อยเฮ็ดงามประทับใจแม่ค้าเพิ่นว่า ผู้ผู้เพิ่นให้มาอันซื้อซอยเจ้าเราอยู่ต่างประเทศนะแล้วเป็น
ขนาดต้องเปล่าเลย
ฮัลโหล
แล้วเจ้าฮะ
เปล่า
มาร้านมักไม้เอายังอยู่บ่
เราเรา
ทำไมบ่เปล่าถึงเรียบร้อยกว่านั้นเลย
คันบ่ฟ้าเรียบร้อยกว่า
บ่เอาบ่ซื้อมักองุ่นไปให้อยู่เด้
เปล่าอยากจะพาโดน
อันพยาพยาบาลก็เห็นอัน เอฟ ซี เห็นอยู่ในอัน
อันใดขึ้น
เกาะอยู่ในคลิปก็น้ำตาไหลดีใจหายวะ
เบาหวาน
<laughs> เห็นคลิปก็ดีใจแทนแทนอันพยาบาลว่าซั่นมัน มันงามเขาเขาว่ามันงามแล้วซื้อไปหลายเนาะบัดเดียวเนาะ
เออมัน
เพราะว่าเกือบใส่รถ
คิดอยู่ว่าสิ
โอเคโอเค
โบมี
งด
นักกล้ามแขนจะขึ้น
เดี๋ยวเราซื้อไปฝากอันนี้ก็เจ้าซั่น
โคตรโคตรเนี่ยวะ
กำลังอยู่ตลาดผลไม้อยู่
อันนี้อันนี้ส้ม
อันอันน้องสาว ว่าจะซื้อไปฝากเจ้าหั่นแหละ น้องสาวเจ้าน่ะเกลือแร่ขึ้นแล้วบ่บ่ให้กินผลไม้แล้ว
แน่กินหลายโพดเนาะ
ให้งดเออ บำรุงหลายแน่นั่นแหละ
ลงหลาย เกลือแร่หลายแล้วกินเอาแถวว่า แซ่บกันแซ่บ
โอเคโอเคป้าด
เป็นถาดบริษัทเอง
อันนั้นชุดไหว้พี่มันมีสี่ร้อยเก้าสิบมีสามร้อยเก้าสิบเก้าอย่าง
เออส่ำนี้ละ
โอเวอร์ ค่ะเก้าอย่างประมาณนั้นค่ะตอนนี้จะเป็นกล้วยหอมเป็นกล้วยน้ำหอม
ปกติเปิดจากโมงค่ะจากโมง
เปิด ร้านเราจะประมาณแปดโมงเพราะจะต้องไปไล่ส่งเด็กไปโรงเรียน ต่อสามคน
อืม แปดโมงปิดจากโมง
สามทุ่ม
ปิดมีวันผักอยู่บ่
ไม่มีอะค่ะเปิดทุกวัน
ห่านห่านซื้อยังก่อนเนี่ยเขาจะมาซื้อเขาจะมาซื้อห่านอะไร
ร้านผลไม้อุดมเพชร
อุดมเพชร
จ้ะ
ราคาส่ง จัดส่งกระเซ้าเสียบ่โทรมาสั่งได้เด้อพี่น้องเด้ใครอยู่ขอนแก่นเด้พี่น้องใครอยากเอาไปฝากญาติพี่น้องอยากเอาไป
ส่ง ได้
อันยังก็อยากเอาไปฝาก ฝากหมูเป็นของขวัญเป็น ทอดอะไรเงี้ยก็ เป็นของฝากคนป่วยเนาะ
ของฝากของ วิตามินจ้า
เอาคนซื้อกันไปกินกันกินอยู่บ่ ผลไม้อยู่ห้องก็หลายๆเลยคน
เอาแปดสิบบาท
เพื่อจิโลให้แปดสิบบาทเอาอยู่ทุกคน
แซ่บ
ซื้อซอยไหมคะ
ก่อนจะเนี่ยคอยซื้อไว้อีก
เจ้าให้ซื้อยังหวยนะซื้อว่าให้ยังหวยนะผมบ่ซื้อเด้ ผมบ่ซื้อได้หวย จะกินอยู่บ่สไลด์จะกินอยู่บ่
ฮะ
โอ้เอาไปเลย ไปเล่น เอาไปทำนั่นแหละแรงเงินเดี๋ยวจะเอาใหม่
หมักใหม่เด้เต็มทีบอยู่
มันสิเน่าเลย
อันนี้สี่เจ็ดสิบบาทจ้าร้อยห้าสิบบาท
เน่าข้ามบ่
อะไรอีก
แถม
แถม
โอ้ลำไยผ้าของแถม
อ่าแถมลำไยพอ
อืม
พี่น้องโพดโพ เป็นทะเลทะเลทั้งหมด จะปีละเจ้าลืมถาม สามสิบสามปี
เป็นเอื้อยข่อยปีหนึ่งอะ
ซื้อเจ๊ยังนี่
ร้อยร้อย ร้อยร้อยร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท เจ้าซื้อยังก่อน
มิ้น
อ๋อซาวมิมเนาะหันหันซาวมิมหันเจมิมกับว่าแม่นพี่น้องเพราะว่าภาษาลาวดอกขอโทษมื้อนี้มาไปลิ้นลำลาวซื้อๆดอกบ่ได้มีหยังพากันมาไปทำบุญแล้วก็มาไปลิ้นไปไปนอนอยู่บ้าน เอฟ ซี เมื่อคืนนี้
อ๋อ
มีไก่หัก
เปิดเนาะ
อยู่หยังก็สาวัตถีบ่จังหูบ่ แม่นบ้านเพิ่นเป็นขายเครื่องสังฆภัณฑ์อยู่ห้าหมู่บ้าน ร้อยเท่าไหร่ก่อน
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเบิ่งเงินก่อนเด้อมีบ่เขาไป
เขาไป
<laughs> มาลุ้นกันเด้อเอื้อยเพิ่นสิเอา
มีทอนบ่ รถสแกนจ่าย แบบนี้เอามาใกล้ๆข่อยนี่โอ้ยบดมึงไปทัวร์มานี่มานี่ ข่อยมานี่ฮะโอ้ยเนาะ
<laughs>
จะสู้ข่อยบ่เท่าไรเมื่อวาน เบิดหลายบาทอยู่แต่อย่าซื้อเด้อบัด
ไม่ซื้อ
<laughs> เลิกเลิกก่อน
นี่เอ้ยหักข่อยน่ะประทับใจ เราก็เรียกให้ทิปเจ้าพันบาทฝากมาให้แล้วขอบใจ
เอา
เพิ่นว่าขอบคุณเพิ่นว่า
นำขอบคุณนำเพิ่นว่าเออประทับใจเฮ็ด
ที่ว่า ต้อนรับเราอย่างดีเนาะมาก็เว้าแบบเว้าดีนำเว้า
แม่น แม่ค้านิสัยดีเว้าม่วนเพิ่นว่าแล้วก็จัดกระเซ้าผลไม้งามประทับใจเพิ่นเพิ่นว่าอ่ะใครอยากมาซื้อก็ให้อุดหนุนก็ฝากร้านให้เพิ่นแหน่เพิ่นอยู่ทางอเมริกาเอ้ยหาข่อยน่ะ
อืมแม่น เพิ่นก็เลย
จ้ะ
น่ะคือเจ้านี่แหละคือข่อย
ไม่เลย
อ่ะเพิ่นให้ทิปเจ้าพันหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs>
คุณขอบคุณเพิ่นบุ
ขอบคุณค่ะคนเดียว
พี่ซาร่าแม่นพี่ซาร่าเพิ่น
ขอบคุณพี่ซาร่าค่ะ
ให้เงินเฮงเนาะ จะได้แบบว่าเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อ
จ้า
เลขหยังบ่ได้จะไปซื้อเลขได้
เพลงเพลงมาได้ตอบแปด
เพิ่นว่าฮักแพงกันเนาะเพิ่นว่าคนลาวคนไทยคือพี่คือน้องหั่นแหละเฮามาอยู่นี่เฮาก็อาศัยเพิ่นคือบางคนบางบางคนก็เพิ่นก็ เอฟ ซี บางคนก็ซอยเหลือเฮามาก็มีหั้นนะที่ที่ซอยเหลือน้องมาผ่าตัดนี่เกือบ สี่แสน บาทเด้ ก็มี เอฟ ซี คนไทยที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็มีแต่ว่านี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี เป็นเอื้อหักเป็นคนลาวเป็นเป็นคนหลวงพระบางเพิ่นเพิ่นเนี่ยเกิดอยู่นี่แหละแล้วก็ไปใหญ่อยู่พุ่นเกิดอยู่เมืองลาวนะแต่เพิ่นก็อีต้น
เออ
กันเลยไปเห็นเพิ่นว่าเออแม่ค้าคือมาจัดผลไม้คักงามประทับใจเอื้อยหลายเพิ่นว่ากลับไปได้อขอแนวหนึ่งเพิ่นว่าขอหยังเนาะบัดนี้ไปหาแม่ค้าเอื้อยนี่บัดนี้เอาที่ไปเพิ่นเด้อเพิ่นว่าอันเฮ็ดให้เอื้อยได้อยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็โอ้ยว่าเออสิไปเอาไปเลย
นึกว่าเจ้าเมียแล้วสั่งเลยดิ
บ่ยังบ่ได้เมื่อใกล้
โอ้ยยังอีกโดนอยู่ดอก
ประมาณอีกจักเดือนหนึ่งสิ้นสิ้นเดือนนี้เนาะอาจจะอาจจะ
แม่น
คนป่วยก็ได้เมียนำบ่
สิ้นเดือนนี้ เมื่อ เนื้องอกแปดเนื้องอกสามสี่สิบกิโลไปเบิ่งคลิปนี่เด้อ
ซื้ออหย่างก่อนเฮ็ด
เซากึม
สาวกึมใจ
เซากึม
เลื่อนหาอยู่นึกบ่ออกว่าซื้ออหย่างเนาะ
สว่าง สาวกึมใจสว่าง <laughs>
เอาพอเราคันให้ทิปเพิ่นขอบใจเด้อ
ขอบคุณเด้อ
เฮงๆรวยๆปังๆเช่นกัน
อืม
คนที่ให้เด้อ ขอบคุณนะคะ
เคยมีอยู่บ่ลูกค้ามาเซอร์ไพรส์
บ่มีดอก
ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่
นี่แต่มาขอลดราคาขอลดราคา
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตบ่นี่อยู่ดีๆมีลูกค้าแทนที่เอาอ่ะอันหมู่ข่อยว่าน้องหักน้องข่อยว่าแทนที่สิไปขอแม่ค้านี่สิขอบคุณเฮามาซื้อกับข้าวกับผลไม้ซอยเอาเงินไปให้เขาเพิ่นว่า
แม่นน่ะ
เอเอสลาเราเห็นบ่คือหมู่เนาะพี่น้องแบบเราอยากนะบ่อยากอยากขอบคุณน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้แม่ค้าดีใจเราอะจังซี่ เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวสิโอนเงินให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องโอนนะคุณคุณ
โอ้
โอ๊ยบ่บ่ได้ซื้อก็ซื้อเอาให้เอาให้
<laughs>
อันนี้เพิ่นเอาให้ บ่ได้เงินเพิ่นให้เจ้าสิไปเอาของเพิ่นเพิ่นสิให้บ่อย ตอนนี้เพิ่นสลาดแล้วสิ บิดหู
สิบิดหูบิดหูอยู่ แฮงเว้าหยังบ่ถูกสิบิดหูอย่างเดียวเอื้อยกะ
ไปนาน นี่แหละแชมป์ติดกล้องอีกเนาะ
แม่พี่กล่อง เพิ่นแถม
<laughs> เมื่อฮอดเพิ่นว่าอ้าวไสๆพุทราเอื้อยวะ
เพิ่นแถมผลไม้
มากะทันกูอยู่ไสล่ะบัดนี้ <laughs> โอ้ยว่าไอ้คือแต่ว่าเอื้อยเพิ่นแถมมาอยู่นะวะ
มีข่อยซ่าส มันเป็นไง คอยน้ำมือป้าแขนจนขึ้นเลยได้
เอ้ามื้อนี้น้องบอกว่าให้เอากระเช้าลงไปให้ คุณหมออยู่ห้องตรวจบ่อนเราไอ้
ไปไป เพิ่นมาบ่เพิ่นเอากลับไปเนาะ
แม่น โดย เราต้องเอาลงมาให้เพิ่น
ยายเบิดทุกคน
เป็นแบบที่ไป
เพิ่นดีใจเด้ แต่ว่าก็แบบมันเขาคิดว่าจะเขาเอาไปขายเขาคิดว่าเขาเอาไปให้เพิ่นดอกมันหลายแฮงเนาะ
มันหลาย เราคิดว่าจะไม่เป็นเขาก็ มันหนัก
เขายังอุ้มได้มันเขาอยากให้กับสไลด์แต่เขากระสู ไม่ค่าได้ขายของไม่ค่ากะเอ้ย ก็สิเพิ่นคิดว่าสิมีคนมายกอยู่บ่แต่ว่าคันสิว่าถามกะยันยันลูกค้าบ่ซื้อเด้พี่น้องเอ้ย ขายดีๆเนาะแพงกว่าเก่าปี
น่าจะได้เราขายแต่ละอย่างก็จะพอ
ปีปีเท่าไรเรา
เป็นเดือน
เดือนเท่าไร
ประมาณเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นพี่น้องไอ้เสาถือว่าแพงเด้
รวมค่าน้ำค่าไฟอาจจะประมาณ
คือว่าลักษณะขายดีเนาะขอบใจเด้อเฮงเฮงรวยๆปังๆพี่น้อง
ขอบคุณค่ะร่ำๆรวยๆนะ
แม่เพิ่นแถมให้ผู้ ขอบใจแม่ค้าให้แม่ค้ารวยกว่าเก่า
<laughs>
ขอบคุณ กลับก่อนไป ไปก่อนแม่ค้าบ๊ายบาย มาหลีน้ำแม่ค้า ไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเซากึ่มกับสไลด์นี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถ้าเซากึ่มเว้าผิดพลาดคลิปนี้ถ้าเซากึ่มเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเนาะ บางคำบ่สุภาพหรือว่า อาจจะบ่ ถึกใจ เอฟ ซี บางท่านหรือว่าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะต้องใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เซากึ่มกับสไลด์กับสิเดขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี